สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พาเบิ่งม่วงอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ต้นที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือบกม่วง งาช้างแดงครับ ออกลูกเป็นปีที่สองแล้วครับ นี่ครับพามาเบิ่งพี่น้องครับ รสชาติเป็นยังไงพันเด็กเคยชิมครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิชิมให้เบิ่งครับ อันนี้ถือว่าบ่ใหญ่เนาะครับเนาะ ต้นนี้ก็อยู่ใต้ร่มไผ่ครับ อ่าโดนบังแสงนะครับอาจจะบ่ค่อยสมบูรณ์ครับ เจไม่หน่วยนี่ครับนี่ใหญ่กว่าหมู่ครับนี่ นี่ครับ สมซื้อบ่ครับ งาช้างแดงเพิ่นว่าซื้อสายพันธุ์เพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นบกม่วงมาจากไต้หวันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งคือเก่าครับ มากับผู้จัดการคือเก่าครับผู้จัดการถือมีดทาแล้ว ถือมีดทาแล้วผู้จัดการผมนี่ครับ
งามดีอะ
สีสีสวยครับ นะหามาปลูกติดบ้านไว้อีกแล้วครับ เป็นไม้ประดับได้เนาะครับเนาะ ผู้ใดมาเพิ่นกะถ่วงครับอู้เป็นตาสะอ่อนแท้เพิ่นว่าตัวครับ นี่ครับ สำหรับ ผู้ชอบปลูกต้นไม้นะครับเนาะเห็นต้นไม้ออกหน่วย สีสันแปลกๆอ่ะ นี่ครับมันก็น่าเบิ่งเด้ครับ โอ้อันนี้มีใครยังบ่เนี่ย เห็นบ่ ใครมีแมลงมาไข่ครับ เชี่ยวกันนะผู้จัดการ เอาไม้เคี่ยดีดออก เดี๋ยวผมจะปาดให้เบิ่งครับเนื้อเป็นจังไดนะครับเนาะ อันนี้บ่ได้ฉีดยาฉีดหยังทั้งสิ้นครับ เป็น ธรรมชาติครับผม นี่มันอยู่ใต้ร่มไผ่ครับนี่นี่เห็นบ่ครับ อ่าต้นไผ่บัง บังลมนะครับเนาะ ก็เฮ็ดให้ต้นบ่สมบูรณ์ครับผู้จัดการถือมีดทาเลยครับผม ปาดแท้ว่าซั่นกินแท้มื้อนี้ กินแท้ๆว่าซั่น
เอาได้ใดดีนอ
เดี๋ยว หน่วยใดเป็นตาแซ่บ
นี่เด้
ข้างใต้เนี่ย ผู้จัดการว่าจะได้หน่วยใต้ครับ คือบ่
เดี๋ยวจังใด
มันแก่เราฮะ
เบิ่งจังใดเนาะบาดนี้
เดี๋ยว มันจังไดล่ะ เป็น
บ่ค่อยได้เออนี่วันนี้สวย
ปีแรกเอ้ยมันออกปีที่สองครับแต่ว่าปีที่แล้วผมบ่ได้ชิมนะครับเนาะพอดีตอนที่มันติดหน่วยผมบ่ได้มาครับ
อะไรบ้างบน
ปีนี้ก็เลย เอานั่นละเอาลองมา ครับปาดครับโอ้โหครับแบบอย่าปาดมือเจ้าของเด้อ เอา
กรอบมากเลย
ครับเอาออกบ่ได้ดอกคันแนวนี่ครับพี่น้องครับ
<laughs> นี่มาแล้ว นี่สมเนาะบัดนี้อ่ะ
ชิมมึงตัวเป็นยังไง โอ้หมดแดงกับหลายครับ หมดแดงกัดครับ จังบ่ มันเป็นยังไง
มันก็สมสม
<laughs> มันกัดสมๆใส่มาเทียด
ใช่ไหมกินกับน้ำจิ้มก็พอดีหรือว่ามันจังไดเราไม่เคยกินเนาะ หรือว่าจังซี่อีกแหละ
เปรี้ยวๆมันๆครับ ถือว่า เรือมันอาจจะพันธุ์แก่ดีนะครับเนาะเปรี้ยวๆมันๆครับกินได้ครับ
หรือว่ามันจังไดเนาะ
พอดีเปรี้ยวหลาย
ว่ามันแก่หรือมันบ่แก่นั่น
ซิมคาต้นอีกแล้วเอ้า
ก็กินกินนี่แหละ
อืม กินได้ครับสำหรับผมนะครับเนาะคือว่า บ่มีกิน กินเหม็นฉุนนะครับเนาะ
มันกรอบ
กรอบ
กรอบดี
เปรี้ยวหน่อยๆมันหน่อยๆสิครับ รสชาติกลมกล่อมครับผมกำลังกิน ถ้ากินกับ
ได้
เคยยังปลาหวานบ่
อืมน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานนี่สุดยอดครับ งาช้างแดงครับนาปลูกอีกแล้วครับ มีแต่แนวนาปลูกครับ
หน่วยมันงาม
เบิ่งผู้จัดการมาจับหน่อยเดี๋ยวเหมือนกันนะ อืม แซ่บแซ่บอยู่ ถือว่า ถือว่าแซ่บครับ
ต้มนาเลย
สับหนาปะเอาเอาเอางับสับหนาคนปะ
บกม่วงกับคน
อืมครับพามาเบิ่งหมกม่วงครับพามาซิมถึงต้นครับชิมให้เบิ่งเลยครับ
แซ่บอยู่
ออกเปรี้ยวๆมันๆนะครับเนาะ
กรอบอยู่
จะว่ากรอบเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าสดจากต้นครับ
นี่ดูเนื้อมัน
นี่ครับ เบิ่งเนื้อ
ขาว
นิ่งๆครับ
กรอบดี
โอเคครับผม คลิปนี้ครับ ขอบคุณที่เขารับชมครับขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจนะครับเนาะนี่แหละครับ บักม่วงงาช้างแดงครับถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่น่าปลูกอีกสายพันธุ์หนึ่งคือกันครับ คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับพี่น้องครับผู้จัดการครับ